โรงเรียนบ้านต่อเรือ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 6 เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2568 มีจำนวนนักเรียน 52 คน ข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 9 คน ภายใต้การบริหารงานของนายนคร ธีรวิทยากูล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านต่อเรือ คำขวัญประจำโรงเรียน วิชาการดี มีคุณธรรมนำความเป็นไทยใส่ใจสุขภาพ ปรัชญาโรงเรียน ปัญญาวะทเนนะ ปัญญาประเสริฐกว่าทรัพย์ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน คือ สถานศึกษาปลอดภัย จัดการศึกษาที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนเต็มศักยภาพ มีระบบการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมตามหลักธรรมาภิบาล สร้างครูมืออาชีพ โดยใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ ส่งเสริมทักษะอาชีพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ รักความเป็นไทยใส่ใจการศึกษาพัฒนาคุณธรรมน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง วัฒนธรรมองค์กร สำนึกในหน้าที่มีคุณธรรมสัมพันธ์ชุมชน โรงเรียนบ้านต่อเรือนำระบบ DLTV มาเป็นเครื่องมือหลักในการจัดการเรียนการสอน โดยมีครูประจำชั้นทำหน้าที่ดูแลควบคุม และสอนเสริมเติมเต็มความรู้ให้นักเรียนอย่างใกล้ชิด ครูของเราไม่ใช่แค่ผู้สอน แต่เป็นผู้ออกแบบการเรียนรู้ ที่เน้นการใช้ Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนได้คิด วิเคราะห์ และลงมือปฏิบัติจริง พร้อมทั้งส่งเสริมกระบวนการคิดอย่างมีระบบ หรือ Active Thinking ผ่านกิจกรรมหลากหลาย ที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของชุมชน จากกิจกรรมพื้นฐาน เช่น การอ่านออกเขียนได้ การใช้บทซอพื้นเมืองมาฝึกภาษา หรือการฝึกทำขนมพื้นบ้านเพื่อเตรียมอาชีพ ทุกกิจกรรมล้วนออกแบบโดยคำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียน จากการจัดการศึกษาในปีที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านต่อเรือ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน RT NT และ O-NET สูงกว่าค่าเฉลี่ยของระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้มีการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์และอาคารสถานที่ให้มีความปลอดภัยและเหมาะสม เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้อย่างแท้จริง ในปีการศึกษา 2568 นี้ โรงเรียนบ้านต่อเรือ พร้อมแล้ว สำหรับการเปิดภาคเรียน เราขับเคลื่อนภายใต้นโยบาย 6 มาตรการสำคัญ Back to School จากกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อให้นักเรียนกลับมาเรียนอย่างปลอดภัย มีคุณภาพ และมีความสุข มาตรการที่ 1 ผู้เรียนพร้อม โรงเรียนบ้านต่อเรือมีการติดตามผู้เรียนที่หลุดออกนอกระบบอย่างครบถ้วน นักเรียนของเราทุกคนได้รับการดูแลเรื่องสุขภาพกายและใจ มีความพร้อมทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ รวมทั้งทักษะพื้นฐานในการกลับมาเรียนรู้ในโรงเรียน มาตรการที่ 2 กระบวนการจัดการเรียนการสอนพร้อม ครูทุกคนมีการวางแผนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เหมาะสมกับผู้เรียนแต่ละกลุ่ม เน้นการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning อย่างต่อเนื่อง ครูทุกคนจัดกระบวนการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้สื่อหลากหลาย เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน มาตรการที่ 3 สื่อและอุปกรณ์การเรียนพร้อม โรงเรียนจัดเตรียมสื่อการเรียนการสอนครบถ้วน ทั้งหนังสือเรียนใบงาน อุปกรณ์การเรียน และเทคโนโลยี เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ มาตรการที่ 4 สถานศึกษาพร้อม โรงเรียนบ้านต่อเรือมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ อาคารสถานที่ห้องเรียน และห้องน้ำให้ปลอดภัย สะอาด ถูกสุขอนามัย เอื้อต่อการเรียนรู้อย่างแท้จริง มาตรการที่ 5 การบริหารจัดการพร้อม การบริหารจัดการภายในโรงเรียนมีความพร้อมและยืดหยุ่น มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้เป็นปัจจุบัน มีการมอบหมายงานและการทำงานอย่างเป็นระบบรวม ทั้งมีการสื่อสารกับผู้ปกครองอย่างใกล้ชิด มาตรการที่ 6 เครือข่ายความร่วมมือพร้อม ด้วยความร่วมมือจากผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานท้องถิ่น เราจึงสามารถดูแลเด็กๆ ได้อย่างใกล้ชิดและปลอดภัย เสมือนหนึ่งเป็นครอบครัวเดียวกัน เพราะทุกก้าวของลูกหลานเรา คือความตั้งใจของโรงเรียนบ้านต่อเรือ เราพร้อมแล้วที่จะต้อนรับนักเรียนทุกคน สู่ปีการศึกษา 2568 อย่างมั่นใจ ปลอดภัย และเปี่ยมสุข